สวัสดีครับ มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ เค เค สองห้าห้าสี่ นะครับ คอมของผมเนี่ย ผมเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ย ผมเล่นมาสองปีแล้ว เล่นไปสักพักหนึ่งมันดับ วันเนี้ยผมเลยจะมาเช็ดใบพัดให้สะอาด นี่มาดูใบพัด เห็นไหมฝุ่น ฝุ่นมันเกาะเต็มเลย อุ้ยฝุ่นเยอะเลย นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คอมของผมมีปัญหา เราต้องค่อยๆเช็ดไปทีละใบนะครับ มันจะได้สะอาด หลังจากเช็ดแล้ว หูยสะอาดมากเลย เดี๋ยวผมจะไปประกอบคอมแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูผลกัน เสร็จแล้วครับ สะอาดใสปิ๊งเหมือนใหม่เลยทุกคนดูดิ แล้วก็อีกอย่างนะ ผมจะบอกว่าให้กดทุกอย่างเลย ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แต่อย่ากดเครื่องหมายนี้นะ มันไม่ดี สวัสดีครับ